สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็เลิกงานมาก็แม่ก็ได้รับพัสดุนะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ได้ส่งสเปรย์นะคะโมโนแคร์มาให้เจ้าอ้วน คิดว่าเอาไว้ฉีดนะคะ แม่อ่านว่าบำรุงผิวที่เป็นแผลนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะ ค่ะแม่ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ที่ส่งมาให้เจ้าอ้วนด้วยนะคะ แม่กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ แม่ก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครนะคะ เนี่ยหลังจากที่แม่ให้ยากินแล้วก็ล้างแผลที่หางเจ้าอ้วน เสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะพ่นสเปรย์ให้เจ้าอ้วนนะคะ อันนี้แผลที่หางเจ้าอ้วนนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะแล้วหลังจากล้างแผลอะไรเสร็จแม่ก็พ่นสเปรย์ทับเข้าไปอีกนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ อ้วนเป็นไงลูก ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ก่อนนะลูกนะเขาส่งสเปรย์รักษาหนูมาให้นะลูกนะ เดี๋ยวหางก็หายแล้วลูก เดี๋ยวมันก็หายเน่าแล้วนะนะ แม่ก็มียาให้กินด้วย รู้ไหมตอนนี้แม่ก็ล้างแผลทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ แล้วก็มียาฆ่าเชื้อที่คุณหมอให้มาก็ให้เขากินเช้าเย็นนะคะอ้าวอ้วนอ้วนขอบคุณครับอ้วนขอบคุณครับก่อนนะลูกนะเดี๋ยวก็หายแล้วหายแล้วนะขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ก่อน แม่ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ที่ไม่ประสงค์ออกนามท่านนี้ด้วยนะคะ ที่ได้ส่งยามาให้เจ้าอ้วนนะคะ ค่ะขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ